การออมในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับก็มีกลุ่มออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิตมีสัจจะสะสมสูงสุดนะครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทพร้อมจัดมหกรรมออมลดความเหลื่อมล้ำของสังคมครับ คุณผู้ชมครับพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านจัดมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในโอกาสครบรอบ สี่สิบแปด ปีของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับเดินทางมาเป็นประธานในพิธีครับทางนี้พัฒนาชุมชนจังหวัดน่านนะครับและก็พัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ ได้ส่งเสริมจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและก็สนับสนุนการดำเนินงาน ปัจจุบันครับในพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวนสามร้อยยี่สิบห้ากลุ่ม มีสมาชิก สี่หมื่นหนึ่งพัน คนและก็มีเงินสัจจะนะครับสะสมเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทครับ
ซึ่งทางด้านนายชำนาญบุดาสาพัฒนาการจังหวัดน่านได้กล่าวนะคะว่างานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการส่งเสริมการออม การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และเพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออม และการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางพัฒนาชุมชนทั้งจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดน่านก็ดำเนินการให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการออม
ค่ะ ใช่ค่ะ